สนับสนุนโดย ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย และคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
แต่ผมก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ที่พี่กรณ์เนี่ยหอมกอดพี่ริต้าเป็นเพราะว่าในบ้านเราก็เป็นแบบนั้น
เออ
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
อ๋อเป็นธรรมเนียมแบบนี้ในบ้าน
เป็นธรรมเนียมเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ยังหอมกอด
เลยป่ะคะ
นี่นี่
พ่อหอม
นี่จะจะออกจากบ้านก็ต้องมาหอมพ่อ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
อืม
เคยไหมเนี่ยเป็นผู้ชายหอมพ่อหอมคุณแม่
อืม อืม
เออจริงเนี่ยน่ารักมากแล้วคือทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
เออ
ทำไมพูดประโยคเดียวรู้สึกผิดทั้งชีวิตเลย
จริงก็คือแบบปกติอ่ะเด็กผู้ชายอ่ะจะเขินในการแสดงความรัก
เออ เออเออ
เออแต่ว่าอันนี้คือพี่กรณ์คือก็แบบกอดหอมคุณพ่อ
ครับ
เห็นเห็นด้วยอย่างยิ่งถ้าตอนแรกๆเขาก็มากอดมากอดแล้วก็เนินเขิน
พ่อเขินนะลูกไม่เขิน
แต่คุณพ่อ
แต่ลูกไม่เขินก็มันเป็นไรลูกเราเอง
เออ เออแล้วพอพี่ริต้ามาเห็นแบบโอ้ที่บ้านแบบเป็นอย่างนี้เป็นไงคะ
ค่ะ ก็ยิ่งรักเขาอะค่ะ คือ
อืม
รู้สึกว่าเขาลิต้าว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในในความรู้สึกของลิต้านะคะ
ใช่ ใช่
แล้วเรารู้เลยว่าคนที่กตัญญูเนี่ยเขาจะต้องดูแลเราได้ดี
อืม
อืม
เพราะว่าเขากตัญญูมาก แล้วเขาอบอุ่นมากกับคุณพ่อเขา
เออ
เขาดูแลคุณพ่อเขาดีมากๆค่ะ
เออแต่อันนี้ก็จริง
แล้วพอเราเห็นตรงนี้เรายิ่งรู้สึก เรายิ่งรู้สึกนี่แหละ ผู้ชายคนนี้แหละที่จะดูแลชีวิตเราได
เราฝากชี้วิตได้
เราฝากชีวิตได
โอ้
้
ยน้ำตาจะไหลแล้วว่าทำไง
ใช่
อ่ะ
จริงน่ารักมากนะคุณพ่อเนี่ยความเก่งที่พี่กรณ์ประทับใจ
ครับ
เราประทับใจอะไรในในในความเป็นคุณพ่อเรื่องไหนบ้างคะ
คือคุณพ่อเป็นคนพูดไม่เยอะแต่เวลาพูดทีนี่คือแบบจุกเลยจุกหมายถึงว่าเราประทับใจอะไรเงี้ยนะคะแล้วคือแบบว่าคือคุณพ่อเป็นคนไม่ได้พูดแต่วิธีแสดงออกอะไรเงี้ยเราเรารู้ว่าเขารักเราเขาเป็นห่วงเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตคู่คือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยอย่างตอนคุณแม่เสียเนี่ย
อืม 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 อืม
คุณพ่อนั่งพับนกให้คุณแม่เนี่ยหมื่นกว่าตัว
จริงว่ะ
ใช่พับเองทุกตัวอย่างเงี้ย
ยังอยู่ไหมคะนก
เก็บไว้ที่สุสานที่พัทยาอย่าง
ยังอยู่
โอ
เงี้ยครับใช่
ยังอยู่ยังยังยังข้างบนนี่มันยังอยู่ยังมียัง
้
ใช่
มีอีกโถหนึ่ง
ทำไมคุณทำไมคุณปู่ถึงพับนกอะคะ
เขาเขาเขาชอบเราเด็กแล้วก็มันมีความหมายก็คือว่า
อ๋อ
นกตัวไอ้นกที่กัดที่
ค่ะ
ที่ปันเนี่ยมันเป็นนกที่มันไม่มันสามีตายไอ้เมียก็ฆ่าตัวตายทิ้งเนี่ย
เออเหมือนเขาแบบมีแค่แบบ
เป็นคู่แท้
ใช่
คู่แท
เป็นคู่แท้
้เออแบบ
ก็เลยก็ก็ชอบแล้วก็ไม่มีอะไรทำคิดถึงเขาก็ก็ปั่นปั้น
โอ้คุณปู่น่ารักมาก
พับไปเรื่อย
อ๋อ
อ่ะอืมแต่
ได้เป็นหมื่นตัว
หมื่นตัว
ๆครับ
นี่ผมจะบอกว่าคุณปู่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องพับนกนะครับ
อืม
งานอดิเรกมีอีกหลายอย่าง
อะไรอีกอะไรเป็นความสามารถคุณปู่อีกไหนงัดออกมาบอกสิ
เป็นความสามารถที่ทำปั๊บเนี่ยนอกจากจะได้ความสุขแล้วก็ยังได้คิดถึงคนต่างๆด้วยนี่ฮะนี่ฮะ
เออ เออ นี
เนี่ย่ดูซิ ผลงาน้
โอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝีมือคุณปู่เหรอคะ
ครับ
แล้วแล้วไปเรียนมาจากไหนอะคะแต่ละภาพสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
เรียนเรียนจาก เรียนจากไอ้รูปถ่ายที่เขาที่ถ่ายไว้
โอ้นี่ไงนี่ไงคือ
อืมอืม
คือจากพอรูปถ่ายมีต้นแบบแล้วคุณปู่ก็วาด
อ่า อ่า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  อันนั้นมันมันอัพอยู่ในอัลบั้มใหญ่แล้ว
อ๋อ
คุณปู่ครับมีการ plan ยังไง
อืม
มองไปถึงหลานไหมครับว่าเอ๊ะหลานเราน่าจะไปทางไหนเด่นนะไปกีฬาวิชาการหรือเป็นนักดนตรีดีหรืออะไรอย่างนี้เคยคิดไหมฮะ
แต่ผมบอกว่าอย่าอย่าไปบังคับเขาเด็กๆเนี่ยเขาเพราะว่า บอกว่าตอนที่เราถ้าเป็นเนี่ยเราคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราน่าจะทำได้ง่ายทำได้ดี แต่ว่าเมื่อไปถึงยุคเขาแล้วเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าอย่างนี้ดีสุดไม่มี
ค่ะ เอออ่ะดังนั้นเมื่อกี้ทราบแล้วพี่กรณ์ตอนนี้ดูแลนะ Raimon Land แล้วก็มี
ครับ
เค พี เอ็น เป็นหลักพี่ลิต้าผลงาน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ก็กำลังจะเป็นแม่ เป็นผลงานเป็นผลงานที่สำคัญมากในชีวิตของลิต้า
แรกเลย
ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะคะ
เออ
เพราะว่าอย่างลิต้าก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน แล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ เป็นความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เป็นความรู้สึกที่แตกต่าง แล้วก็เป็นการเตรียมตัวอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือเตรียมตัวที่จะเป็นคุณแม่จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอย่างนี้พอหลังจากคลอดน้องคิดว่าจะกลับเข้าสู่วงการบันเทิงมีผลงานไหมคะหรือว่าจะเป็นคุณแม่เต็มเวลาเลย
คือตัวลิต้าคือไม่ไม่เคยออกจากวงการบันเทิงนะคะลิต้าก็ยังรู้สึกว่าวงการนี้เป็นลิต้าเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายกับวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็ได้รู้จักคนเยอะมากมาย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของเราทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถออกจากวงการบันเทิงไปได้หรอกค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเราก็ manage เวลาเอาเราก็ยังมี
ค่ะ
business ของลิต้าเล็กๆกันนะคะ ก็คือ Organica ก็ก็จะทำควบคู่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ยังไง
สองสัปดาห์คือแบบได้เห็นเรื่องราวความรักของครอบครัวนี้คือไม่แปลกใจว่าทำไมพูดง่ายๆคือพี่กรณ์แบบเป็นคนสวีทมากสวีทกับพี่ลิต้ามากแบบโรแมนติกแต่คือพอเราได้มาคุยกับคุณพ่อเรารู้เลยว่าคือความรักมันส่งต่อกันมาคือพี่กรณ์อยู่ในครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นคุณพ่อคุณแม่คือน่ารักมากดังนั้นพอวันหนึ่งสร้างครอบครัวของตัวเองอะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็ส่งต่อกันมาเนาะต้องขอบคุณคุณปู่นะคะมา
ถ่ายทอดมา
ครับ
ขอบคุณ
พูดคุย
ขอบคุณ
มากคร
นะคะโอ้
ครับขอบัคุณ
บ
แบบสนุกมากอะคุยกับคุณปู่นี่หนูแอบทราบมาว่าคุณปู่ชอบทานมะม่วงอบแห้งมากหนู
ครับขอบคุณครับ
นี่
ก็เลยมีมะม่วงอบแห้งนะคะไทยทิปค่ะคุณปู่มีทั้งสูตร
เนี่ย
original แล้วก็สูตรพริกเกลือยูสุที่จะมอบให้กับคุณปู่นะคะวิดพื้นเสร็จ
นี่ครับขออนุญาต
ครับขอบคุณครับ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 
คุณปู่ก็ทานแบบรับพลังได้เลยขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องกิน
นะ
นะ
นี่รวมไปถึงเรายังมีนี่เลยค่ะนะคะหน้ากากผ้านะคะจากผ้ามัสลินอย่างดีซึ่งนะคะปักโดยนะคะผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางราชบุรีนะคะเราก็ได้ช่วยเหลือสนับสนุนผู้ต้องขังด้วยแล้วก็ไว้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยขอบคุณนะคะให้กับคุณปู่ให้กับพี่กรณ์พี่ริต้า
ขอบคุณมาก
พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการคุยยกบ้าน เราก็มีมาแจกกันด้วยนะคะ สอง รางวัล ติดตามกติกากันได้ที่ Facebook Fanpage คุยยกบ้านนะคะ
สองสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมที่ว่าใครได้ติดตามคุยยกบ้านนะเราคงรู้สึกแบบ
คือเติมเต็มมากเป็นเป็นช่วงสัปดาห์วาเลนไทน์แล้วต่อมาคือยังหวานต่อเนื่องเลย
โอ้ เราอะจิกหมอนไปไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วอะเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆนะคะแต่ว่ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
<laughs> เออ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงพลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามความน่ารักความอบอุ่นจะเป็นครอบครัวไหนกลับมาพบกันในรายการคุยยกบ้านคุณปู่ช่วยหนูยกบ้าน
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่ตุ๊กเต็มๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ๊กครับ
สรุปไม่ใช่แม่ตุ๊กยานีนะ แหมนั้นนะ
นอกจอสมัยก่อนเขาบอกแม่แซ่บมาก
เออ
หนุ่มๆตามจีบแม่ทีอะสามสี่คนในคราวเดียวอะ
จริงเหรอ
เออ
หกคนหกคน
หกคนโอ้ยข่าวหนูผิดเดี๋ยวนี้ยังมีคนตามจีบอยู่ไหมแม่
มี inbox มาใน Facebook ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่ออะไร แต่เราก็ส่งรูปพระกลับไปอะ
อืม
แม่ไม่กินเหล้า
เออ
แต่เวลาเมาเนี่ย แม่
อ่า
เมาเลยเมา
แม่
เออ
ไม่ได้อย่ายกไม่ได้อย่ายกอย่ายกนี่ไงลูกมันคือแบบ
สุดยอดเลยอะ
Amarin Tiwi.